ดีโซเชียลแคมป์ในเฟซบุ๊กนะจ๊ะตอนนี้เราอยู่หน้าร้านที่ลุกทามังค์เรากลังรอดูคุณสุเทพเชือกสุบันมาแล้วนะจ๊ะไ่ลเร็วเร็วเกกล ฝ่าแกวิ่งไปเส่ป้าโทรศัพท <call. S 1> ์แบตหมดโอ้แล้วนี่ม oh, ันอัดอยู่แนี่ยเหนียวเลยอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ไม่ใช่ละป้าไม่ทานละออกไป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 เอ็มไปอยู่ในกลุ่มชชว์เท้าขอถ่ายคู่ขอกคุณคุณกำนันรู้ไหมรอนไงหลักจารตัวจริงนะจ๊ะ สดสด,สดสดจากน้ำข่อยใ่าหมดปวดได้ห่ายลูกก,กุญกำนันด้วยล่ะแต่แบตหมดไม่ถ่ายเลยไม่เป็นไรแต่เราเห็นลุกกุนานดีใจค่ะโอเคค่ะเข้ามาในร้านแล้วร้อนเวอร์นะจ้งนอกไปแล้วนะคลิปนี้เห็นเต็มเต็มตาแล้จะตัวเป็นๆทายจบได้จับมือ I'm well,